ถึงเวลาพักก็ให้
ใช่แล้ว
ใจไปทำงานจักวันเดียว
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปได้ยินแต่ว่าบอกว่าไปสามวันกลับวันที่เก่านี่นะว่า
เขาจะไปขอนแก่นหลังวันที่สิบ
วันที่สองที่วันจันทร์
อืม
มันกลับขอนแก่นเมื่อไหร่ล่ะ
หลังวันที่สิบ
หลังวันที่สิบก่อนสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ ประมาณนั้น
โอ้ถึงสิบเจ็ดนี่ก็สามเดือนแล้วอีหลา
ใครเนาะกำดึงกว่ากันเนาะ ป่าคือหลานเนาะ
ตลอด
ใครกำดึงกว่ากันป่าคือหลานของวันของคืน
ถึงหัวก็รอ รอคนไปแทน
เขาก็มีเป็นดุนเป็นดุนของเขานั่นแหละ